สวัสดีครับผมเป็นยังไงกันบ้าง ก็วันนี้ อาจจะเป็นประเด็นที่แปลกแยกไปนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมเห็น กระแสของการเปรียบเทียบระหว่าง Starfield แล้วก็ Cyberpunk 2077 เนี่ยเยอะมากๆเลย ผมไม่แน่ใจว่าในไทยเนี่ยมีการเปรียบเทียบมากขนาดไหนนะ แต่ก็มีให้เห็นบ้างครับผมแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างหนักเลยทีเดียวก็ เหมือนเป็นแฟนคลับของทั้งสองฝั่งเนี่ย เหมือนมาดีเบตพูดคุยกัน หรือว่าในบางคอมเมนต์เนี่ย ก็อาจจะพูดจาแรงๆใส่กันนิดนึงด้วยความเป็น แฟน อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็ ให้พูดตรงๆสำหรับส่วนตัวผมที่ถ้าใครติดตามในช่องผมเนี่ยก็จะรู้ว่า ผมเนี่ย เล่นทั้ง Starfield แล้วก็ Cyberpunk เลย ซึ่งผมก็เล่น Starfield จบไปก่อนที่จะเล่นใน Cyberpunk 2.0 นะ ก็ถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ย ทั้งสองเกมเนี่ยก็จะถูกเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้แปลกมากนัก เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยเกมทั้งสองเกมเนี่ยเป็นเกม RPG Open World เหมือนกันเนาะแต่ว่าอาจจะมีรูปแบบ gameplay ที่แตกต่างกันบ้าง ซึ่งก็ถ้าจะให้เทียบกันจริงๆเนี่ยทั้งสองเกมมีข้อดีข้อเสียที่ อาจจะแตกต่างกัน ถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับ อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า RPG ของฝั่งฝรั่งเขาอะนะครับ ฝั่งต่างประเทศเขาอะ ก็เลยมักจะมีการเปรียบเทียบกับอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็เข้าใจได้ ด้วยความที่ Starfield เนี่ยค่อนข้างทำมาอยู่ในความเป็นที่มันกลางๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นคนที่คาดหวังกับการที่จะได้เล่น gameplay ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปจาก Fallout แตกต่างออกไปจาก Elder Scrolls หรือ Skyrim เนี่ย ก็อาจจะผิดหวังได้ ซึ่งผมเข้าใจดี ส่วนตัวผมอะชอบระบบของทั้ง Fallout แล้วก็ Elder Scrolls ผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าระบบของ Starfield เนี่ยมันแย่อะไร แต่มันมีครับส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันเก่าไปแล้ว แล้วมันควรจะดีกว่านี้ อย่างเช่นเรื่องของการอัพ skill อะไรพวกนี้ผมมองว่า มัน level up แล้วก็ควรจะอัพ skill ได้เลย ไม่ใช่ว่าต้องทำเงื่อนไขอะไร แล้วมันทำให้รู้สึกหงุดหงิดกับการอัพ skill นิดหน่อยครับ แล้วก็มีส่วนอื่นๆอีกนะถ้าให้พูด ซึ่งผมก็ได้มีรีวิวไปแล้วเนาะกับ Starfield ซึ่งผมเล่นเองจริงๆนะ ใช้เวลาเล่นไปโคตรเยอะเลยนะ กว่า จะจบเนี่ยเล่นนานมาก เพราะว่าเกมมันค่อนข้างใหญ่ไปค่อนข้างเยอะ พอเอามาเทียบกับ Cyberpunk แล้ว Cyberpunk ผมก็ใช้เวลาเล่นไปเยอะเหมือนกันครับ แต่ให้เทียบกันจริงๆอ่ะ Starfield 1 รอบกับ Cyberpunk 1 รอบเนี่ย Starfield เนี่ยใช้เวลาหนึ่งรอบเยอะกว่าครับ เพราะว่ามันมีโลกที่ค่อนข้างใหญ่มีการเดินทางที่ค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญก็คือ warp เยอะครับ ก็คือถ้าคุณไม่ได้ลงเกมใน SSD เนี่ย คุณจะต้องเสียเวลาไปกับการ warp ที่ เยอะมากๆเลย ถ้าจะให้พูดตรงๆนะ ซึ่งผมมองว่าในยุคสมัยเนี้ย การนำมันเป็นเรื่องของการนำเสนอนะครับไอ้เรื่องที่ warp เยอะเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องผิด แต่ผมมองว่ามันพอมันอยู่ในปี 2023 แล้วกำลังจะหมดปีแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะมีการนำเสนอที่ดีกว่านี้ แต่เขาก็เลือกนำเสนอในแบบเก่าของเขา ซึ่งมันไม่ได้ผิดครับ อย่างที่บอกมันไม่ได้ผิด มันแค่ เป็นแนวทางของเขาที่ผมมองว่ามันเก่าไปหน่อย แต่มันไม่ได้แย่ ก็ถ้าคุณไม่ชอบ Elder Scrolls ถ้าคุณไม่ชอบ Fallout เนี่ย มันไม่แปลกครับที่จะมีแบบว่าแฟนคลับต่างชาติเนี่ยเขามองว่าเอ้ยเกมมันทำไม่ดีเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีความแบบนั้นจริงๆ เทียบกับ Cyberpunk แล้ว Starfield มีข้อดีอะไรที่เหนือกว่าเลยไหม ถ้าให้พูดตรงๆก็คือตัวเลือก Dialogue ของ Starfield เนี่ยหลากหลายกว่าครับ ตัวเลือกในการตอบเนี่ย แล้วก็route เส้นทางอะไรพวกเนี้ยจะหลากหลายกว่า Starfield เนี่ยทำได้ถึงขั้นว่าเราสามารถเจรจาเพื่อจะจบบทสนทนาหรือจบเหตุการณ์นั้นๆได้ เลยในทันทีโดยที่ไม่ต้อง ต่อสู้กันหรืออะไรเงี้ยแต่ Cyberpunk เนี่ยมันก็จะเป็นdialogue ที่ล็อกเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งตัวเลือก dialogue เนี่ยก็จะน้อยกว่า ก็เข้าใจได้ด้วยความที่ Cyberpunk เนี่ย มีบทพากย์ dialogue ทุกบทเนาะ Starfield เนี่ยตัวเอกจะไม่มีเสียงพูดนะครับ ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าของ Cyberpunk เนี่ยทำให้อินมากๆ กับการที่ตัวเอกมีเสียงพากย์นะ แต่นั่นแหละครับ อย่างที่บอกแหละครับ มันเป็นเรื่องของการนำเสนอที่แตกต่างกันซะมากกว่า ถ้าจะให้เทียบแล้วนอกจากเรื่อง Dialogue แล้ว Starfield น่าจะมีเรื่องของ การแต่งยานที่อิสระกว่านะครับเพราะว่า Cyberpunk นี่คือ เราไม่สามารถแต่งยานพาหนะได้เลยหรือก็คือรถ แต่ว่า Starfield เนี่ยสามารถแต่งยานได้แบบอิสระแบบอิสระจริงๆครับ ผมมองว่านี่คือระบบที่แบบ best ที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ก็คือเรื่องแต่งยานมันอิสระจริงๆ มันดีมากๆเลยแต่งยานสนุกมาก แล้วก็ Outpost ของ Starfield เนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆเหมือนกัน ก็ทำได้สนุกครับ เป็นทำเหมืองขุดแร่อะไรเงี้ยทำได้สนุก ซึ่งในส่วนอะไรพวกเนี้ย Cyberpunk เนี่ยไม่มีเลย แต่งบ้านอะไรเงี้ยครับทำได้แค่เปลี่ยนสีแล้วก็ซื้อบ้านเพิ่มแค่นั้น Cyberpunk ไม่มี gameplay ในจุดนี้เลย ก็ เลยพูดตรงๆว่า Starfield ก็เลยดูดีกว่า แล้ว Cyberpunk ที่ผมรู้สึกว่า Cyberpunk ดีกว่า Starfield ก็ถ้าจะให้พูดตรงๆเลยก็คือ gameplay ครับผม gameplay ของ Cyberpunk ดีกว่าในแง่ของ แอคชั่นต่อสู้อะไรเงี้ยครับ ลื่นไหลกว่า รวดเร็วกว่า ลื่นไหลกว่า รู้สึกว่า enjoy แล้วก็มันกว่าแบบ มันกว่านะครับ เพราะว่าตัว Starfield เนี่ย Gameplay มันคล้ายๆกับ Fallout ที่ช้าครับ คือเขาทำให้รวดเร็วขึ้นแล้ว แต่ว่า Fallout เนี่ยปกติเนี่ยมันก็จะมีระบบ ที่มันจะล็อกเป้าให้เรา auto โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเล็ง FPS เองยิงเองอะไรพวกนี้ แต่ว่าพอมาเป็น Starfield เนี่ยที่ไม่มีระบบนั้นแล้วเนี่ยต้องมานั่งยิงเองอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกมเนี่ยมันไม่ได้รวดเร็วทันใจขนาดนั้นมันช้า เพราะว่า ถ้ายิงไม่แม่นก็ยิงไม่โดน แล้วตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะเล่นเป็นสาย melee สุดท้ายแล้วพอได้ลองเล่นจริงๆก็พบว่ามันไม่ได้มีอาวุธ melee อะไรให้เล่นเลยครับ ทางเลือกอาวุธมันค่อนข้างน้อย ไม่ได้มีอาวุธพิเศษ ไม่ได้มีอะไร คือผมคิดว่าเขาคงได้บทเรียนมาจากElder Scrolls ไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยน่าจะใส่ให้สาย melee มัน เล่นสนุกกว่านี้ แต่พอมาจริงๆ คือมันน่าผิดหวังนิดหน่อยกับการต่อสู้ด้วยอาวุธ melee นะครับ สุดท้ายก็เลยผมก็เลยต้องไปเล่นสายปืน ซึ่งมันก็สนุกกว่าจริงๆ สาย melee ไม่สนุกเลย เทียบกับ Cyberpunk แล้ว melee ใน Cyberpunk คือสนุกมากนะครับ สนุกมากๆด้วยไม่ได้สนุกธรรมดา มันสนุกมากๆด้วยมัน โอ้มันดีเลยครับ FPS melee เนี่ยก็คือน่าจะต้องยกให้ Cyberpunk เลย เขาทำได้ดีมากจริงๆนะ Starfield เนี่ย gameplay ในด้านของ action ยิงปืนฟันดาบอะไรพวกเนี้ยก็ด้อยกว่าครับให้พูดตรงๆ ในแง่ของการสำรวจพูดยากมากถ้าเปรียบเทียบ 2 เกมนี้นะ เพราะว่า Starfield เนี่ยมันใหญ่มากๆครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ส่งผลอะไรกับเกมเท่าไหร่เลยในการสำรวจมันคือเราอยากสำรวจไหมถ้าเราอยากสำรวจก็สำรวจได้อะไรเงี้ยบางดวงดาวมันว่างเปล่าไปหน่อยสำหรับผมนะ คือผมมองว่าถ้าทำให้มันมีอะไรสักหน่อย แล้วลดจำนวนดาวลงมากกว่านี้ก็อาจจะดีก็ได้ แต่บางคนเขาก็ชอบที่จะสำรวจทุกๆดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของความชอบแหละพูดได้ยาก Cyberpunk เนี่ยถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ยเกมมีอะไรให้สำรวจค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะณ patch ปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนยังมีเอา item ไปซ่อนเอาไว้ แต่ตอนเนี้ยณ patch ปัจจุบันเนี่ย item ที่ซ่อนอยู่ตาม map เนี่ยไม่ได้เป็นของที่สำคัญอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆหรือชุด craft อะไรอย่างนี้ แต่ก็จะมีอาวุธ iconic ที่จะได้จาก quest หรือจะได้จากจุดต่างๆ จุดพิเศษต่างๆนะเนาะก็ มันยังทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรน่าค้นหาอยู่ในเกมบ้าง นะ ก็ ตรงเนี้ยผมว่าแล้วแต่คนชอบ เพราะว่า Starfield เนี่ย มีความกว้างที่กว้างมากๆ ใหญ่มากๆ ให้ สำรวจเนาะ แต่ Cyberpunk เนี่ยอาจจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งซึ่งมันก็ซับซ้อนนะ ในเมืองมันก็มีชั้นบนมีชั้นล่าง ตรงนี้แล้วแต่คนชอบสำหรับผม ผมมองว่าอย่างนั้นนะ ไอกระแสเรื่องเอา Starfield กับ Cyberpunk มาเปรียบเทียบกันเนี่ยในต่างประเทศนี่ค่อนข้างรุนแรงนะครับเอาจริง ในไทยนี่อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคอมมูอะไรพวกนั้นเลยด้วยก็เลยไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยก็เถียงกันพอสมควรเลยเรื่อง อันไหนดีกว่ากันอะไรอย่างนี้นะ ก็เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากให้คิดแบบนั้นมากเท่าไหร่นะเพราะว่าผมมองว่าทั้งคู่มันมีแนวทางการนำเสนอที่แตกต่างกันมีแนวทางการ เล่นที่แตกต่างกันนะครับ แต่ก็เข้าใจได้ที่มันจะถูกเอามาเปรียบเทียบพูดถึงกันนะเพราะว่ามันเป็นแนว RPG แล้วก็เป็น แนว อนาคตเหมือนคล้ายๆกันนะจะบอกว่าเหมือนกันก็ไม่ถูกเนาะอันนึงอวกาศอีกอันนึงแค่อนาคต อันนึงมันเป็นแบบ cyberpunk เลยอะนะก็ถ้าจะบอกว่ามันแนวเดียวกันก็คงไม่ถูกทีเดียวแต่มันเป็น RPG Open World เหมือนกันนะครับก็เลยต้องเอามาถูกเปรียบเทียบกัน แต่ถ้า สรุปแบบง่ายๆเลยนะส่วนตัวผมนะอันนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าส่วนตัว ถ้าเทียบความเป็นเกม RPG เนี่ย2เกมเนี่ย ก็ น่าจะยังไม่สู้ Baldur's Gate นะ ไม่น่าสู้ Baldur's Gate 3 นะส่วนตัวนะ Baldur's Gate 3 นี่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในความเป็น RPG เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกัน